สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบเจอกันกับครูปูอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ครูปูก็จะมาแบ่งปันความรู้ด้านศิลปะนะคะ การวาดสีน้ำแฟชั่นดีไซน์นะคะ ครูก็ได้ร่างภาพไปแล้วนะคะ ก็ระบายสีไปเลอะไปแล้วด้วยนะคะ <laughs> บอกทำไมนะคะ บอกว่าเลอะไปแล้วนะคะ วันนี้ครูก็จะมาวาดรูปนะคะ ให้เป็นแรงบันดาลใจนะคะ ให้กับทุกคนนะคะ สไตล์การวาดรูปสีน้ำแฟชั่นสไตล์ครูปูนะคะ เรามาดูกันนะคะ เดี๋ยวครูปูจะวาดระบายสีใบหน้านะคะ ใบหน้านะคะ ระบายสีเนื้อใบหน้าก่อนนะคะ วันนี้ก็มาทำคลิปวาดให้ดูกันนะคะ จะได้เป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนนะคะ ที่ชอบด้านแฟชั่นดีไซน์นะคะ ครูก็จะมาระบายสีน้ำให้ดูกันนะคะ ทุกคนจะได้ลองหามาฝึกวาดกันดูได้นะคะ ระบายด้วยสีน้ำนะคะ อันนี้ก็ใช้สีเนื้อระบายให้ทั่วใบหน้านะคะ เดี๋ยวเราผมของเธอสีเหลืองทองนะคะ เดี๋ยวเรามาระบายกันนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวนะคะครูพอดีขนพวกกันมันออกมานะคะ ต้องตัดแต่งหน่อยนะ <laughs> ไม่ใช่ตัดแต่งขนพวกกันนะคะ พอดีมันชี้ออกมานะคะ ก็ต้องตัดออกนะคะ มันจะได้เข้าพวกกันนะคะ นี่นะคะ คือเรียลลิตี้มากๆเลยนะคะ ตัดขนพวกกันให้ดูกันเลย <laughs> นะคะ ก็มาแบบตลกๆนะคะ ก็บอกว่าเสียงหัวเราะนะคะ ก็จะทำให้สั่นสะเทือนไปถึงจักรวาลเลยนะคะ เสียงหัวเราะนะคะ ดังนั้นนะคะ เราก็หาเรื่องสนุกสนุกทำนะคะ เราจะได้หัวเราะนะคะ เลือกหาเรื่องตลกนะคะ คิดไม่ออก <laughs> เรื่องตลกดูนะคะ เราก็จะได้ไม่ไปซีเรียสกับอะไรนะคะ แม้แต่คำพูดของใคร เราก็ไม่เอามาเป็นอารมณ์นะคะ แล้วก็เป็น ตัวของตัวเองนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวครูปูวาดให้ดูกันนะคะ เวลาถ่ายคลิปครูปูรู้สึกว่ามันต้องใช้สมาธิมากๆเลยนะคะ ก็อาจจะ ผิดเพี้ยนบ้างนะคะ ก็ต้องขออภัยนะคะ ถ้า ระบายอะไรแบบ ไปโน่นนิดนี่หน่อยนะคะ รู้สึกว่ามันไม่ จบไปที่ที่เดียวเนี่ย ก็คือเหมือนกับว่าลนๆหน่อยนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ผู้ชมนะคะ ผู้ชมก็จะแบบ งงๆบ้างนะคะ นี้นะคะครูปูก็จะวาด ดวงตาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาระบายผมกันนะคะ ผมของเธอออกสีเหลืองทองนะคะ เราก็ผสมสีนะคะ ผสมสีเหลืองนะคะ แล้วก็ระบายไปเลยนะคะ เหลืองทองนะคะ เดี๋ยวมาใส่ รายละเอียดทีหลังนะคะ นี่ครูจะระบายผมสีทองของเธอก่อนนะคะ ระบายพื้นไปก่อนเลย แล้วก็ผสม นี่นะคะ ระบาย ช่วงผมนะคะ สีทองนะคะ คือสีฟ้า เธอใส่ชุดสีฟ้านะคะ เดี๋ยวเรามาระบายชุดกันนะคะครูปูก็ วาดระบาย สีน้ำสีผมก่อนนะคะ ให้ดูกันก่อนนะคะ ผสมสีเนื้อหน่อยนะคะ เนี่ยมันก็จะได้จางลงนะคะ จะไม่เข้มเกินไปนะคะ นี่นะคะ ก็ระบาย สีเนื้อผสมลงไปในสีเหลืองด้วยนะคะ จะได้ดูซอฟต์ขึ้นมาหน่อยนะคะ ผสมสีเนื้อลงไปนะคะ ในสีเหลืองทองนะคะ ก็จะทำให้ เส้นผมดู ซอฟต์ขึ้นมานะคะ ลงเป็นพื้นไปก่อนเลย นะคะ ช่วงไหนเป็น เส้นผมแล้วก็ลงพื้นไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาใส่สีเข้มทีหลังนะคะ มองเห็นกันไหมคะ ผมเป็นแบบ สีเหลือง สีบอลทองนะคะ สีบอลทอง ค่ะ แล้วก็ มา ครูปูร่างภาพตรงนี้ลบออกไปนะคะ ร่างมาใหม่นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามา ระบายสีเนื้อนะคะ ตรงช่วงตาของเธอนะคะ ระบายสีเนื้อช่วงตาของเธอ นี่นะคะ ระบายช่วง ใบหน้าให้ทั่วก่อนเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น สันจมูกนะคะ ตรงนี้ครูปูก็ระบายทับนะคะ ต่อไปเรามาระบายสีเนื้อ ให้ทั่วตัวเลยนะคะ เดี๋ยว กดซับรอยดินสอนะคะ <coughs> ขอไป <coughs> ขอไปค่ะ <coughs> กดซับรอยดินสอนะคะ ออกไปนะคะ ก็จะ ทำให้ จางลงนะคะ แล้วก็มาใช้สีเนื้อนะคะ ระบาย ให้ทั่วเลยนะคะ ตรงแขนนะคะ ช่วงตัวนะคะ เธอใส่ถุงมือนะคะ สีดำนะคะ ก็ระบายแค่ครึ่งหนึ่งนะคะ ใช้สีเข้มนะคะ เนื้อเข้มลงตรง ขอบ สีเนื้ออ่อนนะคะ ลงให้ทั่วแล้วก็ใช้สีเนื้อนะคะ เข้มนะคะ ลงตรง ขอบ จะทำให้แขนดูกลมนะคะ เนี่ย พอเรา ลงด้านข้างนะคะ ทั้งสองข้างนะคะ เว้นขาไว้นะคะ เว้นสีเนื้อ อ่อนไว้นะคะ ตรงกลางนะคะ มันก็จะทำให้ แบบดูกลมกลึงนะคะ เนี่ย เราก็ระบาย ช่วง ด้านข้างนะคะ ต่อไปเรามาระบายชุดสีฟ้ากันนะคะ สีฟ้าเรามาผสมสี ฟ้ากันนะคะ เดี๋ยวผมจะผสมสีฟ้าชุดสีฟ้านะคะ ก็ใช้สีฟ้าอ่อนนะคะ ผสม สีฟ้าอ่อนกับสีขาวนะคะ ด้วยกันนะคะ เดี๋ยวนะคะคุณครู สีฟ้าอ่อนนะคะ ชุดจะออกสีฟ้าอ่อนนะคะ เราก็ระบายชุดไปเลยนะคะ อันนี้ครูปูยังไม่ได้ผสมสีขาวนะคะ ก็ระบายสีฟ้าอ่อนไปเลยนะคะ ถ้ามีที่แบบ สีที่เหมือนกับภาพ รูปที่เราเลือกมาวาดนะคะ ระบายสีฟ้าให้ทั่วเลยนะคะ เป็นชุดสีฟ้านะคะ เดี๋ยวจะเลื่อนให้ดูนะคะ ก็ระบายให้ทั่วเลย ใช้สีฟ้าอ่อนนะคะลงนะคะ ตรงนี้ก็จะเข้มหน่อยนะคะ ขอบนะคะ ขอบ ตรงนี้จะเป็นเงาเข้มนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็เน้นขึ้นมานะคะ ช่วงนี้ก็จะเข้มนะคะ ช่วงไหนเข้มก็ลองดูนะคะ แยกแยะแสงเงาให้ออกนะคะ เราก็จะได้มีความแบบผ้ารอยยับมาค่ะ เราจะเห็นรอยยับของผ้าจากการที่เราลงสีน้ำนะคะ ให้เป็นรอยนะคะ รอยของผ้ายับนะคะ โดยการใช้น้ำหนักนะคะ ของสีนะคะ อันนี้ก็เป็นเท้าสะเอวนะคะ มือเท้าสะเอวนะคะ นี่นะคะครูก็จะวาดให้ดูนะคะ ทุกคนลองหาสีน้ำมาฝึกวาดกันก็ได้นะคะ รู้สึกว่าสนุกนะคะ ทุ่นแรงนะคะ เพราะว่าเราไม่ต้องออกแรงกดเยอะนะคะ ก็กลายเป็นความสะดวกไปในบัดดลนะคะ <laughs> โดยที่การใช้สีน้ำทำให้เราแบบวาดง่ายขึ้นนะคะ ดูระบายนะคะ ระบายด้วยพู่กันนะคะ เบาๆมือนะคะ เราก็จะได้ชุดสวยสีฟ้านะคะ สีโปรดกันเลยทีเดียวนะคะ สีฟ้านะคะ ชุดสีฟ้า เอาละค่ะ ต่อไปนะคะ นี่คือไล่น้ำหนักทับไปก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยมาลงเข้มอีกทีหนึ่งนะคะ ต่อไปเรามาลงผมกันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าลง ก็เดี๋ยวนะคะ ขอแบบใช้พู่กันที่แหลมหน่อยนะคะครูบูมไม่ได้เลือกไว้เนี่ยนะ พอดี เดี๋ยวนะคะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ เอาละค่ะ เราได้มาแล้วนะคะ ต่อไปเราก็มาใส่สีน้ำตาลนะคะ ให้แสงเงานะคะ เราใส่สีเหลืองไปแล้วนะคะ ต่อไปเราก็มาใส่สีน้ำตาลนะคะ ที่เส้นผมนะคะ เพื่อให้ดูมีมิติขึ้นมานะคะ ใช้สีน้ำตาลเข้มนะคะ ผสมนะคะ ผสมสีดำนะคะ เน้นขึ้นมาเลยนะคะ เน้นใต้คางนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ผลักน้ำหนักนะคะ ทับลงไปนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นกรอบหน้านะคะ กรอบหน้าเราก็จะใช้สีน้ำตาลเข้มนะคะ ผสมดำหน่อยนะคะ เพื่อให้ดูคมลึกขึ้นมานะคะ ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ เป็นกรอบรูปหน้านะคะ เราก็จะใช้สีน้ำตาลเข้มผสมสีดำนะคะ ลงนะคะ ตรงนี้นะคะ จะเป็นลักษณะผมม้านะคะ ก็จะเป็นเงาหน่อยๆนะคะ เงาจากรูปหน้านะคะ เราก็เน้นขึ้นมาเลยนะคะ ตัดเส้นเน้นขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็ระบายนะคะ เบาๆนะคะ ตรงนี้ก็เป็นสีอ่อนนะคะ จุ่มออกหน่อยก็ได้นะคะ เพราะว่า ว้าว นะคะ เห็นไหมคะ พอเราใช้สีอ่อนจุ่มนะคะ ใช้น้ำผสมนะคะ ให้มันอ่อนไปครูปูวาดเลอะแล้วนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ก็มีเรียลลิตี้แบบ <laughs> เลอะๆนะคะ ก็มีนะคะ อันนี้นะคะก็ระบายไปนะคะ ผสมน้ำหน่อยนะคะ ผสมน้ำเพื่อให้สีจางลงนะคะ พอจางลงเห็นไหมคะ มันก็จะดูซอฟต์ขึ้นนะคะ แค่เราไล่น้ำหนักโดยการ ถ้าต้องการให้สีจางลงนะคะ ก็ผสมน้ำเข้าไปนะคะ เนี่ย จะทำให้เราระบายได้ออกมาซอฟต์ขึ้นนะคะ ตรงนี้นะคะ อ้าว ครูปูไม่ได้ให้ดูนะคะ เนี่ย นี้นะคะ ต้องมีสมาธินิ่งมากเลยนะคะ พู่กันนี้ก็ดีมากเลยนะคะ เพิ่งซื้อมาก็ราคา 16 บาทเองนะคะ ด้ามละ 16 บาทนะคะ ของอะไรนะคะ ซากุระ by Sakura Thailand นะคะ ดูสิคะแบบเวลาเราใช้พู่กันปลายแหลมเนี่ย มันจะสามารถ ตัดเส้นอะไรได้เนี้ยบเฉียบขาดดีนะคะ มันก็ทำให้ งานของเราออกมาได้ สวยงามเรียบร้อยนะคะ ดังนั้นก็ใช้พู่กันปลายแหลมลงไปเลยก็ได้นะคะ เห็นไหมคะ เราจะตัดเส้นได้ ง่ายขึ้นนะคะ พอ ครูบอกให้ผสมน้ำนะคะ ใช้สีน้ำตาล หน่อยนะคะ ตรงนี้นะคะ ลงน้ำตาลแดงไปหน่อยนะคะ ตรงนี้ ปาดน้ำตาลแดงลงมาเลยนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ ก็จะ มีมิติ ขึ้นมานะคะ ก็ลงสีน้ำตาลแดงนะคะ ช่วงผมตรงนี้นะคะ ผสมสีน้ำตาลแดงนะคะ สีน้ำตาลแดงก็คือสีนี้นะคะ เดี๋ยวครูเอาให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ สีนี้นะคะ น้ำตาลแดงนะคะ ก็ใช้สีนี้ ผสมน้ำหน่อยนะคะ ให้จางนะคะ ให้เจือจางนะคะ ก็ ระบายเลยนะคะ ลงมานะคะ ระบายลงมาตามเส้นผมเลยนะคะ ใช้พู่กันปลายแหลมนะคะ จะได้ตวัด ปลายได้สวยงามนะคะ เวลาวาดเส้นผมนะคะ นี่นะคะ ก็ใช้สีน้ำตาลแดงนะคะ ผสม ไปก่อนนะคะ เพราะว่าช่วงผม ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำตาลแดงนะคะ ต่อไปเราก็มาวาดช่วงนี้กันนะคะ ระบาย ระบายนะคะ ตรงนี้ก็เป็นผมม้า สีน้ำตาล นะคะ ก็ระบาย ระบายไปเลยนะคะ ครูก็ ไม่วันนี้ ก็ ต้องใช้สมาธิในการ ระบายสีนะคะ ก็จะไม่ค่อยพูดเยอะนะคะ ต้อง ใช้สมาธินะคะในการ ระบายสีนะคะ เป็นไงคะ หน้าเลอะไปแล้วนะคะ เราจะแก้ไขได้ยังไงนะคะ เดี๋ยวเราจะมา ใช้ คัตเติ้ลบัดจุ่มออกนะคะ หน้าตรงช่วงนี้นะคะ เลอะสีดำเข้ามาแล้วนะคะ ซับออกนะคะ แล้วก็ใช้ทิชชู่นะคะ ซับอีกรอบหนึ่งนะคะ กดนะคะ ทิชชู่กดซับนะคะ แล้วต่อไปเราก็มาลงสีเนื้อทับให้เข้มขึ้นเลยนะคะ เผื่อจะแก้ไขรอยด่างดำได้นะคะ นางแบบต้องหน้าสวยเนี้ยบเฉียบขาดนะคะ เราก็จะอาจจะมีขุยขึ้นมาหน่อยนะคะ เรียลลิตี้จริงๆเลยนะคะ ช่องครูปูนี้ <laughs> มีผิดพลาดก็แก้ไขกันซึ่งซึ่งหน้าเลยนะคะ ต่อคือแก้ไขกันซึ่งซึ่งหน้าเลยนะคะ นี่เห็นไหมคะ เราก็แก้ไขได้นะคะ ทำศัลยกรรมให้เขาได้นะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ เราใช้คัตเติ้ลบัดจุ่มใช่ไหมคะ จุ่มน้ำแล้วก็ซับออกนะคะ แล้วก็ซับด้วยทิชชู่อีกรอบหนึ่งนะคะ คราวนี้หน้าเธอก็เรียบเนียนสวยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็มาลงสีเนื้อให้ทั่วนะคะ ตรงนี้นะคะเราก็มาเน้นนะคะ ช่วงปากก็ลงสีเนื้อไปเลยนะคะ เพราะว่าเธอทาตาแบบ smoky eye นะคะ ตาเข้มปากต้องซีดนะคะ ปากต้องซีดนะคะ นี่นะคะ หลักการแต่งหน้านะคะ เราก็นำมาใช้ด้วยกันได้นะคะ ใครมีความรู้เรื่องการแต่งหน้านะคะ ตาเข้มปากต้องจางนะคะ อันนี้ก็คือหลักการแต่งหน้านะคะ เดี๋ยวเห็นไหมคะ พู่กันปลายแหลมนะคะ สามารถซอกซอนไปได้จริงๆเลยนะคะ ตรงนี้แววตารู้สึกเบลอๆไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใช้สีโปสเตอร์นะคะ ตัดเส้น เอ้ยไม่ใช่ตัดเส้นขอ <laughs> มาจุ่มนะคะ เพื่อให้เกิดแววตาเป็นประกายขึ้นมาใหม่นะคะ อันนี้นะคะ ขอบตานะคะ ตัดไปเลยนะคะ ถ้าเราระบายไปโดนแววตาแล้วก็หายไปนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ ก็ใช้สีโปสเตอร์สีดำนะคะ สีขาว <laughs> <laughs> เริ่มพูด ขออภัยค่ะ ใช้สีโปสเตอร์สีขาวนะคะ มาทำเป็นแววตาใหม่ได้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็ใช้พู่กันนะคะ ทำเป็นผมนะคะ พู่กันปลายแหลมนะคะ อันนี้ก็ของ ซากุระบายซากุระไทยแลนด์เหมือนกันนะคะ แต่ครูปูไปหาซื้ออีกทีไม่มีแล้วนะคะ แบบนี้ มีแต่แบบด้ามสีฟ้านะคะ ก็ลองหาซื้อใช้กันดูนะคะ ราคา ด้ามละ 16 บาทนะคะ ที่ครูปูซื้อมานะคะ แต่ว่าอันนี้ก็ดีนะคะ เรเนซองส์นะคะ เขาแบบพัฒนาปลายขนพู่กันจนแหลมเรียว เลยทีเดียวนะคะ ดูดีนะคะ อันนี้ก็ 30 บาทนะคะ ด้ามละ 30 บาทนะคะ แหลมมากเลยนะคะ ช่วงแรกที่ครูปูซื้อขนยังไม่เรียวแหลมขนาดนี้นะคะ ตอนนี้เขาพัฒนาขึ้นมาดีมากๆเลยนะคะ ดีมากแม่เลยนะคะ ต้องบอก <laughs> โอเคนะคะ ครูปูวาดให้ดูแล้วเป็นยังไงบ้างคะ ทุกคนพอที่จะ วาดกันได้ไหมคะ ทุกคนสามารถ วาดได้นะคะ ตามที่ ครูปูได้แนะนำไปนะคะ ลองฝึกวาดกันดูนะคะ นี่นะคะก็เป็นจะสีน้ำตาลแดงนะคะ ก็ใส่ช่วงสีน้ำตาลแดงนะคะ โอเคนะคะ วันนี้ครูวาดให้ดู เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่านะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าสมาธิไม่ค่อยจะ นิ่งเท่าไหร่นะคะ มีแบบนี้นะคะ ก็ อยากให้งานออกมาดีนะคะ ก็ต้องมีสมาธิที่ นิ่งพอสมควรนะคะ พอดีมีเสียง คนมาคุยกันนะคะ ก็ เดี๋ยว ครูปูก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ วันนี้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นแสงสว่างและแรงบันดาลใจให้กับทุกคนนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับผู้ติดตามเก่าและผู้ติดตามใหม่นะคะ และการกดไลค์กด Subscribe กดแชร์หรือว่าคอมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะ วันนี้ครูปูวาดให้ดูเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่นะคะ คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ